มีบ้าน มีที่ดิน อยากขายแต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ให้ ERA Phitsanulok ดูแลการขายแทนคุณตั้งแต่ต้นจนจบ
เหตุผลที่ต้องเลือก ERA ก็เพราะว่าเรามีทีมงานมืออาชีพที่พร้อมช่วยเหลือในทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการประเมินราคาเบื้องต้น การทำการตลาดออนไลน์ ออฟไลน์ ครบทุกช่องทาง คัดกรองลูกค้าตัวจริง เจ้าของทรัพย์ไม่ต้องเสียเวลา
ดันการยื่นกู้แบงค์ให้ลูกค้าทุกเคส เพื่อเพิ่มโอกาสปิดการขายให้เร็วขึ้น
การันตีความสบายใจ หากไม่มีการซื้อขายไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แต่หากมีการซื้อขายเกิดขึ้น ลูกค้าชำระเพียงแค่ค่าคอมมิชชั่นตามที่ตกลงกันค่ะ ไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องเหนื่อย ให้ทีม ERA Phitsanulok จัดการให้ทุกขั้นตอน เพียงแค่มาฝากขายกับทีมเราทุกอย่างจะง่ายขึ้น ขอย้ำฟรีค่าโฆษณาและการตลาดทุกประเภทค่ะ สนใจฝากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท โทร 0919996650 หรือ LINE ID @ERA Phitsanulok ค่ะ